ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการฟาร์มเงินนะครับ ตั้งแต่ผู้เล่นใหม่นะครับ จนถึงผู้เล่น End Game เลยทีเดียวนะครับ จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลยครับทุกคน อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นใหม่นะครับ ทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เริ่มเกมมานะครับ ตั้งแต่เวล1นะตั้งแต่เวล1เลยนะครับ จนถึงเวล9นะครับ ผมก็จะไม่แนะนำให้ฟาร์มมอนนะครับ ทุกคนเพราะว่า แนะนำให้ทุกคนนะครับ ไปขุดแร่ดีกว่านะครับ ขุดแร่ในถ้ำนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย จะได้ pickaxe นะครับ มันจะบังคับให้ซื้อ pickaxe ตรงนี้ใช่ไหมครับ500นะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ให้เรานะครับ ได้ pickaxe 500แล้วเราก็มาขุดฟาร์มพวกนี้เอานะครับ นะครับ พวกหินพวกนี้ นะครับ ก็คุณจะได้พวกแร่พวกนี้ใช่ไหมครับ ก็แนะนำว่าได้แร่นะครับ ไม่ต้องไปขายแร่นะครับ ให้เอาไป craft เกราะนะครับทุกคน craft เกราะ craft อาวุธนะครับ ตีดาบตีอะไรให้มันดีๆนะครับ ให้ทุกคนมาตรงกลางของถ้ำตรงนี้นะครับ เป็น inner cave ตรงนี้เลย นะครับ มันจะมีพวกมอนต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้นะครับ นี่ครับ ไอตัวนี้นะครับ ทุกคนไม่ต้องไปตีนะครับ มันเลือด100นะครับ ผมมองว่ามันอึดเกินไปนะครับ ที่ผมแนะนำให้ตีก็คือตัวพวกนี้ครับ เรียกซอมบี้ไอตัวนี้เป็นชื่อว่าซอมบี้ธรรมดานะครับ มันเลือดแค่50นะครับ ทุกคน นี่ครับ แบบนี้25นะครับ25ถึง50ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันได้เงินเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะนี่นะครับซอมบี้นะครับ เลเวล1ถึง5นะครับ ทองเนี่ยก็คือเงินที่จะได้นะครับ ต่อตัวนะครับต่ำสุดที่5นะครับ สูงสุดที่10นะครับ ผมมองว่า ตัวหนึ่งเนี่ยคุณค่านะครับ คุณได้ทั้งเงินตรงนี้นะครับ แล้วคุณมีโอกาสได้ essence ที่มันจะ drop จากตรงนี้อีกนะครับ ก็ดูได้เลยครับ Tiny Essence นะครับ ก็จะประมาณ 2.5 นะถ้าจำไม่ผิดนะ Small ก็น่าขายได้ประมาณ5 Essence นะครับ ต่อ 1 อันนะครับ ตอนนี้คือต่อ 1 อันนะครับ Medium น่าจะประมาณ 15 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ยิ่งคุณได้ของพวกอย่างเช่นคุณได้ Medium สัก2-3อันอย่างเงี้ยครับ ก็อันละ 15 ใช่ไหมครับ ก็แป๊บเดียวก็คือแบบ 15 30 อะไรพวกเนี้ย45 แล้วนะครับ รวมถึงซอมบี้อีกเท่ากับว่าคุณได้ตัวละ 50 เลยนะครับ เพราะว่า เงิน 50สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่หรอกครับทุกคน เผื่อว่า ทุกคนนะครับเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ เวลาเป็นมือใหม่เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เราเนี่ยจะฟาร์มยากมากนะครับทุกคน เพราะว่า ถ้าเล่นยิ่งเล่นเซิร์ฟรวมเนี่ยมันยิ่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร คนมาแย่งเยอะนะครับ เพราะผู้เล่นใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ โปรก็เยอะอีกนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครอยากได้เซิร์ฟวีฟรีนะครับ ก็อย่าลืมไปเข้า Discord ของผมกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มีห้องแจกลิงก์เซิร์ฟวีฟรีนะครับ สามารถไปกดดูได้เลยนะครับทุกคน ก็คือผมฟาร์มแบบนี้นะครับ ทุกคน จนถึงเวล30 เอ้ย ไม่ใช่สิ เวล20นะครับ เวล20นะครับ ก็คือฟาร์มตรงเนี้ย ถึงเวล20เลยนะครับ จนผมได้เกาะอะไรพวกเนี้ย ได้เงินพอสมควร ไม่ใช่ได้เกาะเอาแล้วทีครับ ได้เงินพอสมควรแล้วครับ ใช่ไหมครับทุกคน เราก็ ไปโลก2กันครับทุกคน เอาล่ะครับทุกคนพอเราอยู่โลก2แล้วนะครับ ทุกคนให้เรานะครับหันซ้ายมาเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อ pickaxe ถ้าคุณมีpickaxe คิดว่าเงินแบบว่าถ้าสมมติว่าคุณเงินใกล้ถึง 22,500 แล้วคุณก็ซื้อ pickaxe นี้เลย ผมซื้ออันนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ถึงจริงก็เนี่ยแหละครับ 10,000 ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ซื้อได้เลยนะครับ 10,000 ประมาณนี้นะครับ คุณซื้อ pickaxe 10,000 แล้วคุณก็ไปฟาร์มแร่ข้างบนนะครับ เดินขึ้นมานะครับ ระวังมอนตีด้วยนะครับ นี่นะครับ มาฟาร์มแร่พวกนี้นะครับ มาขุดเอาได้เลยนะครับ ก็จนกว่าคุณจะได้เกาะดีนะครับ เกาะดีระดับหนึ่งนะครับ <coughs> ทีเนี้ยพอคุณได้เกาะดีระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ อาวุธดีแล้วนะครับเขาเรียกอะไรพอประมาณแล้วกันเนาะ อันนี้คือคุณเข้าขั้นเขาเรียกเข้าใกล้สู่เป็นผู้เล่นระดับกลางแล้วนะครับ ก็คือ mid game นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการฟาร์มเงินสำหรับผู้เล่นระดับกลางเป็นขั้นต่อไปเลยแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับทุกคนผู้เล่นระดับกลางนะครับ วิธีการฟาร์มเงินนะครับสำหรับผู้เล่นระดับกลางนะครับ ทุกคนให้เรานะครับ มาที่ถ้ำนี้เลยนะครับ เราเดินเข้ามานะครับ ทุกคนเดินเข้ามา อันนี้คือสมมติว่าคุณมีเกราะอะไรพวกนี้พร้อมแล้วนะครับ มีอาวุธพร้อมพอสมควรแล้วนะครับ pattern นะครับในการฟาร์มนะครับ มันจะเป็นการเดินนะครับ เดินซะมากกว่านะครับ ผมมองว่าการที่เรายืนเฉยๆมันสำหรับอันนั้นคือสำหรับ AFK ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเล่นอยู่อ่ะแค่เรามอนิเตอร์เกมอยู่นะครับ ทุกคน เราสามารถเดินได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมอ่ะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ทุกคน ผมยึดถ้ำตรงนี้เป็นหลักนะ แล้วเราก็เดินตรงไปนะครับ มันจะมีมอนตรงนี้เกิดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ฟันนะครับ วิ่งนะครับ ฟันนะครับ แล้วก็วิ่ง แล้วก็ dash อะไรพวกนี้ก็ได้ เอาง่ายคือมันจะเปลือง mana นิดนึง แต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับ เราทำเป็นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะยิ่งไวมากๆเลยนะครับ พอเราวิ่งมาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคน ให้เรานะครับ ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้นะ ให้เราลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ กระโดด dash ลงไปก็ได้นะครับ แล้วเราก็ฟัน ยิ่งไอ้ตัวระเบิดตรงนี้ตัวระเบิดตรงนี้ได้เงินเยอะนะครับ ทุกคน50มั้งขั้นต่ำนะครับ แล้วก็วิ่งวนมานี้ครับ วิ่งวนมานี้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายออกมานะครับ ถ้าเจอตัวใหญ่นะครับ ทุกคนสู้ไม่ไหวทุกคนก็แค่ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ กระโดดข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็ฟันแบบนี้นะครับ ทุกคนสังเกตดูได้นะครับตรงจอผมแบบว่าได้ของไม่พักเลยนะเห็นไหมขึ้นมารัวๆเลยนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนเราวนกลับมาแล้ว ให้เรานะครับ เดินตรงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนตรงนี้เห็นไหมและหันซ้ายนะครับ หันซ้ายเกือบเลยหันซ้ายตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปในประตูนี้ แล้วเราก็ฟันตรงแต่ประตูนี้จะมี 2-3 ตัวมั้งทุกคนจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วเราก็เดินออกมา นี่นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ เดินมากลับไปที่เดิมของเรานะครับ มันจะเป็น loop ที่พอดีเลยนะครับ แต่ว่า loop นี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ เวลาในการฆ่ามอนของทุกคนในแต่ละตัวด้วยนะครับ ยิ่งคุณฆ่านาน ก็ผมแนะนำว่าอย่าไปเดินไกลแบบผมเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับผู้เล่นที่แบบว่า วิ่งไวพอสมควรนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรฆ่ามอนได้ไวระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เป็น แถวยาวๆแบบนั้นเลยเขาเรียกเป็น pattern แบบนั้นเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังฆ่ามอนยังไม่ชำนาญพอ หรือว่าอาวุธยังไม่ดีพอเกราะยังไม่ดีพอก็แนะนำว่าเนี่ยนะครับวิ่งไปวิ่งกลับก็ได้ เอาหลักคือเอาให้มอนมันเกิดทันคุณนะครับ แล้วคุณฆ่าพวกนี้ไปรอบหนึ่งใช่ไหมครับฆ่ารอบหนึ่งแล้วคุณกลับมามอนมันต้องได้เกิดทุกตัวเหมือนเดิมนะครับคุณเข้าใจใช่ไหมครับ นะครับ ก็คือเอาให้มันทันให้คุณฆ่าได้อะไรเงี้ยก็พอแล้วนะครับ ส่วนเกราะผมแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นระดับกลางนะครับ ผมแนะนำว่า เอ้ยไม่ใช่เกราะสิเป็น rune ครับ rune ถ้าคุณมี rune ผมแนะนำให้ใส่ rune อันนี้นะครับ longer dash distance นะครับ dash ได้ไกลขึ้นนะครับ เพราะว่า มันด้วยความที่มันเปลือง stamina ใช่ไหมล่ะไหนๆแล้วก็เปลืองแล้วแล้วกด dash มันจะได้ไกลขึ้นกว่าเดิมถูกไหม ประมาณนี้ นะครับ หรือถ้าใครครับเกราะวิ่งไวได้แบบนี้เลยก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็ลองไปฟาร์มหาแร่ลายไทยมาทำดูก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นระดับกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผู้เล่นระดับ end game กันเลยทีเดียวนะครับ ว่าเขาฟาร์มกันยังไงนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเรามาถึงผู้เล่นระดับ end game หรือว่า late game กันแล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นเพียงสูตรของผมเองเท่านั้นนะครับ มันคือวิธีการ สำหรับผมที่ผมฟาร์มเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า แล้วแต่ทุกคนอ่ะคือหลายคนเนี่ยแต่ละคนมันก็จะมีสูตรเป็นของตัวเองถูกไหมครับ ส่วนอันนี้ผมจะสอนเพียงแค่สูตรผมเท่านั้นนะ อันนี้คือกันดราม่าไว้ก่อนเลยนะครับ ใครจะทำตามก็ได้นะครับ หรือว่าใครคิดว่าสูตรตัวเองดีกว่าผมก็ลองไปก็ใช้ของคุณต่อไปก็ได้นะครับ ผมแค่มาแนะนำเฉยๆนะ โอเคแล้วเราเริ่มมาเลยนะทุกคน เราก็แค่ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ dash มานะครับ วิ่งมาวิ่งมานะครับ เลี้ยวขวาสุดนะครับ เลี้ยวขวาสุด ตรงขึ้นมานะครับ ตรงมาตรงนี้ นะครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือมีหิน2อันขวางอยู่นะครับ ลักษณะเหมือนเป็นประตู แต่จริงไม่ใช่หรอกนะครับ เราก็แค่เดินทะลุเข้าไป โอเคนะ ทีนี้เราจะมาตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็คือตรงเนี้ย จริงๆผู้เล่นระดับกลางถ้าใครมีเกราะดีๆก็สามารถฟาร์มได้เช่นกันนะครับ แต่ก็ ดูดีด้วยกันนะมอนตรงนี้มันก็โหดอยู่นะครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับของที่ผมใช้นะครับ ทุกคน ก็จะมีเกราะวิ่งไวนะครับ แล้วก็ดาบ นะครับ ดาบเนี่ยดาบอะไรก็ได้นะทุกคน ขอแค่ฟันเร็วและฟันแรงก็พอนะครับ ประมาณนี้ โดยวิธีการที่เราจะฟาร์มนะครับ ทุกคน เราก็จะยืนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ หน้าประตูนะครับ แล้วเราก็ฟันนะครับ นะครับ เราวิ่งนะครับ วิ่งแล้วก็ฟัน นะครับใคร perfect block ได้ก็ perfect block ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โดนมันตีติด stun นะครับแล้วเราก็วิ่งนะครับวิ่งมาตรงนี้วิ่งฉีกวิ่งเฉียงซ้ายมาก่อนนะทุกคนนะดูนะ ออกมาจากประตูใช่ไหมครับวิ่งเฉียงซ้ายมาตรงนี้ มันจะมีซอยถ้ำนะครับเราก็วิ่งไปต่อ วิ่งไปต่อเลยนะครับทุกคน นะครับ ประมาณนี้นะครับเราจะเห็นตรงกลางนะครับแล้วเราก็ฟัน เคลียร์ไปก่อนได้นะครับถ้าเคลียร์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดินตรงต่อไปครับเดินตรงต่อไปอย่าไปยองอย่าไปยอง นะครับเฉียงซ้ายเรื่อยๆนะครับเฉียงซ้ายเรื่อยๆนะ เฉียงซ้ายอีก แบบนี้นะครับทุกคน เราจะโผล่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับทุกคนเราก็แค่เก็บมอนตรงกลางเหมือนเดิม นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เฉียงซ้ายมาตรงนี้นิดนึงก็ได้มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับมันจะแล้วทุกคนก็เดินออกมาตรงนี้ มันจะวนมาตรงหน้าประตูเหมือนเดิมถูกไหม เมื่อกี้เราเข้ามายังไงเราเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเฉียงซ้ายตรงนี้นะครับตอนเราออกมานะครับเราต้องออกมาจากฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนใหม่ คือเวลาฟาร์มต้องฟาร์มเป็น pattern นะทุกคนจะได้ไม่ต้องงงนะครับแล้วมันจะยิ่งไวมากๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามอนมันจะเกิดพอดีเลยนะครับ เราแค่มาเคลียร์ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็วิ่งออกมาแบบนี้ นะครับ เนี่ยนะครับผม เอาง่ายคือถ้าทุกคนยิ่งทำมากนะครับสูตรนี้ผมบอกเลยว่าได้เงินเยอะมากเลยนะครับทุกคน ผมลองมาทดลองเองแล้วนะครับ ฟาร์มมาแล้วประมาณ12-13 ชั่วโมงนะครับ ผมฟาร์มจนตาจะแตกแล้วครับดูเงินผมได้นะครับประมาณ4,600,000นะครับก็ ผมคิดว่าผมน่าจะพอละนะครับในเวลานี้ผมก็ค่อยไป test ให้ทุกคนแล้วนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตใหม่มาแล้วกันเนาะว่างบเท่านี้จะพอเล่นอัปเดตใหม่ไหมนะครับแต่ผมคิดว่าพอนะฟาร์มไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับสูตรผู้เล่น End Game นะครับ ก็โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับสูตรทั้ง3สูตรเลยนะครับ ถ้าใครชอบตรงไหนอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาไว้ติดตามคลิปหน้าที่จะมาถึงนะครับแล้วก็ ถ้าพูดผิดประการใดนะครับหรือว่าให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน เอาไว้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย